ใครวะเนี่ย ผีซาดาโกะ นกเพนกวิน เพนกวินมาร้านสะดวกซื้อ เหตุการณ์ในเกมนี้ทั้งหมดเป็นแค่เรื่องราวสมมุติไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลหรือว่าสถานที่ในโลกจริง ก็ไม่น่าจะเกี่ยวเท่าไหร่นะคะ เกมจากค่ายโคเมะฟุคุโระนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewmon Zone กับเกม I am part time worker 1 วันในการเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ร้านสะดวกซื้อ เรามาดูกันดีกว่าว่า เกมนี้มันเป็น dialogue ประมาณไหนแล้วก็เรามีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้าง คนเนี้ยน่าจะเป็นตัวเราหรือเปล่าชื่ออิปปสึหรอ สวัสดีครับ ผมชื่ออิปปสึ ผมเป็นแค่พลเมืองธรรมดาทั่วไป ตอนนี้ผมได้ย้ายมาอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าอิชิเกคิ ได้ยินมาว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่โคตรไม่ปลอดภัยเลย แล้วคนก็ชอบมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันอยู่เล็กน้อย แล้ววันนี้เป็นวันแรกที่ผมต้องทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ของร้านสะดวกซื้อ เอาล่ะ ถึงเวลาที่ผมต้องไปทำงานแล้ว จะไปสายไม่ได้นะ สถานที่ทำงานของผมอยู่ตรงใจกลางเมือง เพราะอย่างนั้นความวุ่นวายน่าจะเกิดขึ้นตรงนี้แน่ๆเลย ตอนนี้ผมต้องมุ่งหน้าไปยังที่ทำงาน อันนี้ก็จะเป็นสภาพเมืองที่เราอยู่นะคะ ก็ดูไม่แย่นะ ดูเป็นใจกลางเมืองที่ดีค่ะ มาเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมอิปสึถึงบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีความวุ่นวายนิดหน่อยคนชอบทะเลาะวิวาทกันเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะพาอิปสึไปที่ร้านสะดวกซื้อนะ เพื่อให้ไปทำงานค่ะ โอ้ ตรงนี้ตรอกมืดอยู่นะเนี่ย <laughs> ดูเป็นเมืองที่ไม่ติดตั้งไฟอะไรเลย นอกจากตรงที่มีอพาร์ตเมนต์ ที่จริงผู้พัฒนาเกมขี้เกียจทำค่ะไม่มีอะไร นี่อันนี้คือชาวเมืองก็ดูไม่น่าจะมีเรื่องหรือเปล่าเป็นแค่คุณลุงคุณป้า เฮ้ยทำไมมีคนหนุ่มสาวมาอยู่แถวนี้วะ ได้ข่าวว่ามีคนย้ายมาอยู่ ป้ารู้เรื่องไหม โอ้ยหุบปากไม่อยากฟังแก่ไร้สาระ <laughs> เขาน่าจะคุยกัน ทักทายกันเฉยๆมั้ง เฮ้ยมันมีเสียง คนเมา จะไปถึงร้านไหมอะวันเนี้ย เราทักทายเขาหน่อยไหม สวัสดีครับ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะ เอ้ย โคตรรู้สึกดีเลยกระป๋องนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าที่อยู่ใจกลางเมือง เมืองเราก็ดูสว่างสวยงามอยู่ ไม่ได้น่ากลัวอะไร แล้วอันนั้นทำอะไรอ่ะ ป้ามาดูแลสามีค่ะ น่าจะใช่ ไม่ใช่ป้าดิ โอ้ แมน อ๋อ น่าจะคนเมาค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเพื่อนเขาเนาะ แบบมาดูแลเพื่อน ใช่ไหมครับ เป็นเมืองที่วุ่นวายแค่นิดหน่อย เหมือนที่อิปสึบอกค่ะ นิดเดียวแหละ ใครเนี่ย อะไรเนี่ยแต่ละคน ทรงผม สวัสดีครับ ลุง ไม่คุยกับเราด้วย ไม่เป็นไรค่ะ แล้วที่ทำงานเราอยู่ไหนอะ ถึงแล้ว อิปสึบอกว่าที่นี่นะครับ เป็นร้านสะดวกซื้อที่ผมต้องมาทำงานพาร์ทไทม์ เอาล่ะ ไปทักทาย manager กันก่อนดีกว่า manager ของร้านเนี่ย ก็น่าจะเป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็ ใจเย็นรับฟังเราอยู่มั้ง เพราะว่าเขาเป็นถึงผู้จัดการร้านเลยนะ โอเค เราไปฝากตัวก่อนดีกว่าค่ะ หน้าร้านก็มีการแยกขยะด้วย นี่น่าจะไม่เลวร้ายนะ สวัสดีครับ โอ้โห ทำไมมันล่ำจังเลยอ่ะ คนนี้คือ manager ค่ะ นี่แกงเหรอ กำลังรออยู่เลย มาทำงานสิ ได้ครับ ผมจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เลย รีบเข้ามาเลย ตอนนี้ไม่มีลูกค้า นายอยากจะเดินดูรอบๆร้านก่อนที่จะเริ่มงานจริงก็ได้นะ อ่ะ เข้ามาสิ ถ้าเดินดูในร้านจนพอใจแล้ว อยากจะเริ่มงานก็มายืนที่เคาน์เตอร์ล่ะ ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นร้านของเรานะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง มาดูกัน เครื่องถ่ายเอกสาร โซนขายหนังสือและนิตยสาร ก็ดูเป็นร้านสะดวกซื้อญี่ปุ่นทั่วไปนะ มีขายร่ม มีตู้ ATM เชลฟ์ขายตุ๊กตา แมส ยา ที่ทำผม ของใช้กระจุกกระจิกทั่วไปนะคะ ขนม โอเค ร้านสะดวกซื้อปกติแหละ นี่ แล้วก็มีข้าวเวฟ อาหารเวฟ ข้าวแช่แข็งทั้งหลาย มีโซนขายน้ำอัดลมสุรา อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าเป็นร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปแหละค่ะ เราพร้อมเริ่มงานละ มีเตาไมโครเวฟด้วยนะสำหรับอุ่นอาหารสินะเนี่ย อันนี้คืออะไรห้องพักพนักงาน มาทักทายเพื่อนร่วมงานไหม น้องผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ ชื่อนีน่านะ อ้าว นี่นายน่าจะเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหม วันนี้ฉันออกกะแล้วล่ะ ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักนะ อ๋อครับ ยินดีที่รู้จักเช่นกันครับ ผมอิปสึ ฉันกลับบ้านแล้วนะ งานนี้มันอาจจะยากสักหน่อย ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ดูจากนีน่าที่หัวฟูสุดๆ ก็น่าจะยุ่งอยู่นะคะ อาจจะแค่ลูกค้าเยอะแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ หัวฟูเชียว กลับบ้านไปสระผมด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นล็อกเกอร์พนักงานค่ะ มีคอม มีของใช้ โอเค โอเคครับ manager ผมพร้อมแล้ว โอ้ย มีบุหรี่ขายข้างหลังด้วยค่ะ ได้ มา เอ้า พร้อมเหรอ พร้อมแล้วก็เข้าที่เลยหนุ่ม มา ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ หนูกลับกันแล้วค่ะ นีน่าชิ่งแล้วค่ะ เรียบร้อย โอเค โอเค สวัสดีนีน่า ขอบคุณที่ทำงานหนักนะครับ เอาละ งั้นนายก็มาเรียนรู้ตำแหน่งแคชเชียร์เลยดีกว่า อิปสึ ฉันมีเรื่องที่ลืมบอกนายไปว่า ฉันมีธุระสำคัญที่ต้องทำน่ะ โทษทีนะ ยังไงนายก็ดูแลรับผิดชอบร้าน แล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่ด้วยละกัน ไม่ต้องเครียดไปนะ อันเนี้ยเป็นงานทั่วๆไปเลย นายก็แค่รับลูกค้าแล้วก็ขายของ ถ้าหากนายมีปัญหาอะไรก็โทรมาหาฉันก็แล้วกันนะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ฝากงานด้วยล่ะ ฉันไปทำธุระแล้ว รีบกลับ รีบกลับ ตอนนี้เราต้องรอ manager โทรติดต่อมานะคะ ว่าเขาจะให้คำแนะนำปรึกษาหรือว่าฝากงานอะไรไว้ อ๋อ งั้นเราก็แค่เฝ้าร้าน ไม่น่ายากนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ น้ำล้างมือ ไม่ใช่ มันคืออะไร น้ำซุปโอเด้งเหรอ ใช่มั้ง อันนี้คือกาแฟนะคะ สรุปอันนี้มันคืออะไรอ่ะ โอเด้งค่ะ มันคือโอเด้ง พออ่านได้นิดหน่อย เอาล่ะ ตอนนี้เรารอ manager โทรมาเรียบร้อยแล้ว ฮัลโหล นายได้ยินฉันพูดหรือเปล่า การที่จะรับลูกค้าได้ก็ต้องถือเครื่องสแกนไว้ในมือก่อน เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องนี้ไปยิงของที่บาร์โค้ดลูกค้า แค่นี้เอง ง่ายๆ ลองทำดูสิ กดอะไรอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เราต้องทำไมมันเหมือนชกเลยอะแปลกๆละอาจจะเกมอาจจะไม่ได้ทำระบบ สแกนเฉยๆมามั้งเนี่ยเหมือนไหมเหมือนเอาชกลูกค้าเลยอะไม่น่าใช่ค่ะคิดไปเองมาลูกค้าคนแรกค่ะ โอ้ไถหัวมาเชียวสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับลูกค้าคนแรกกำลังหยิบของนะคะหยิบอะไรในมือขอดูหน่อยครับ มาครับจ่ายเงินไหนอะของ โอ้เพียบตกด้วย สักครู่นะครับอันนี้คือมันฝรั่งค่ะ1อ๋ออย่างงี้แค่นี้เองคิดเงินนี่ไม่ยากค่ะ เหลืออีกชิ้นหนึ่งทำไม <chuckles> อะไรวะเนี่ยวิธีคิดเงินโอเคอีกชิ้นหนึ่ง ตกพื้นก็นับ ได้มาแล้วค่ะ 1,000 บาทขอบคุณที่อุดหนุนครับดีทำได้ดีนี่งานก็มีแค่นี้แหละนะไม่ยากหลักๆก็คือคิดเงินลูกค้าและสร้างความพึงพอใจทำให้ร้านเราอยู่ในคุณภาพที่ดีเข้าใจไหมฉันจะดูการทำงานของนายผ่านกล้องวงจรปิดในร้านนะอีกเรื่องนึงฉันอยากจะฝากไว้ว่าถ้ามีลูกค้าคนไหนเข้ามามีปัญหาหรือก่อความรำคาญสามารถใช้อาวุธเข้าไปตีเขาได้เลยร้านอะไรวะเนี่ยร้านสะดวกซื้อโอเคค่ะอาวุธที่เขาให้เราก็คือชะแลง เอาชะแลงไว้ตีลูกค้าที่ก่อปัญหาเล็กๆน้อยๆโอเคได้ครับหัวหน้าตอนนี้เราก็ยืนรอลูกค้ากันนะคะ มา ลูกค้าน่าจะหมายถึงโจรเหรอมั้งเนอะนู่นๆๆมีคนมาแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นคนก่อเรื่องแน่ๆเพราะว่าทรงผมก็เหมือนจะเป็นนักเลงไม่ใช่ขอโทษครับที่ปรักปรำอ้าวมาจริงใครอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ เฮ้ยเหมือนนักเลงเลยทุกคน อ้าวดูดบุหรี่ในร้านอันนี้ไม่ได้ค่ะก่อความเสียหายโทษนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องพูดมากครับ <chuckles> ตีหัวอย่างงี้เลยเหรอ ได้โอ้ขอโทษครับความผิดผมเองดีนายทำได้ดีมากสาเหตุที่เราต้องลงมือกับลูกค้าแบบนี้เพราะว่าเราต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับร้านของเราไม่อย่างนั้นร้านเราก็จะดูเสียหายนะนายเข้าใจใช่ไหมดังนั้นสามารถตีได้เลยโดยไม่ต้องคิดอะไรมากครับหัวหน้าโอเคสำหรับงานวันนี้ของฉันก็จบแล้วล่ะฉันไม่มีอะไรต้องสอนนายอีกแล้วขอฉันออกไปดื่มหน่อยนะฝากร้านด้วยล่ะอุ้ยล้อเล่นฉันไม่ได้จะไปดื่มอะไรหรอกที่จริงนี่ฉันจะไปเพราะว่าฉันมีประชุมอะไรนิดหน่อยต่างหากล่ะไม่ได้อยากไปเลยนะโอเคค่ะเราต้องใช้ Store Scan นะก็คือ น่าจะเป็นโหมดส่องคนขโมยของหรือเปล่าลองมาใช้ Store Scan กัน มาค่ะมาแล้วมาแล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะอ๋อลูกค้าที่แอบทำอะไรอยู่หน้าร้านอย่างเงี้ยเหรอที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมอ่ะ เอ้าเราออกมาตีลูกค้าหน้าร้านอย่างนี้ได้เลยเหรอได้ไหมอ่ะ ไหนลองดูขอโทษนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ร้านสะดวกซื้อครับเฮ้ยอยากมีเรื่องอย่างเงี้ยวะอ๋ออันนี้ครับผู้จัดการบอกผมมาโทษนะครับ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะจะมีลูกค้าบางคนที่แอบมาทำอะไรอยู่หน้าร้านหลังร้านโดยที่เรามองไม่เห็นนะคะก็สามารถที่จะใช้ Store Scan ตัวเนี้ยในการตรวจจับลูกค้าที่ไม่ดีได้ โอเคครับหัวหน้าผมเข้าใจทั้งหมดแล้ว เออ เยี่ยม ตอนนี้นายก็เข้าใจทักษะในการเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่นี่สมบูรณ์แบบแล้วนะ อ่ะ เริ่มงานได้ ฝากด้วยนะ โอเค ทุกคน ตอนนี้มีโหมดใหม่ปลดล็อกนะคะ เป็นให้เริ่มงานได้ใช้เวลาประมาณ 15 นาที 30 นาที และ 60 นาทีในโลกจริง คลิปนี้เป็นคลิปลองเล่นครั้งแรก งั้นเรามาลองเล่นที่ 15 นาทีกันดีกว่าค่ะ ลูกค้าอาจจะไม่วุ่นวายมากก็ได้นะ จงทำงานจนกว่าจะจบวัน โอเคครับ มาทุกคน เราเริ่มงานวันแรกกันจริงๆแล้วนะ เริ่มจากอาวุธของเรามีทั้งหมด 3 อย่างค่ะ ไม่ใช่ อาวุธมีทั้งหมด 2 อย่าง ก็คือมีเครื่องสแกนคิดเงินปกติกับนี่ชะแลงเอาไว้ตีลูกค้า ส่วนอีกอันนึงคือ skill ค่ะ เอาไว้ดูลูกค้าที่เขาแอบทำพฤติกรรมไม่ดีในรอบๆร้านเรานะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ ลูกค้ามาเป็นกลุ่มเลยค่ะ เขาอาจจะแค่มาซื้อของเฉยๆแหละ จะบ้าตีลูกค้าเป็นว่าเล่นเลย สวัสดีครับคุณป้า ป้าเอ้ยป้าเข้ามาทำอะไรเดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะ ป้าไปไหน ฉันมีเรื่องที่ต้องทำต้องมีเรื่องต้องทำต้องมีเรื่องทำอะไรป้าขโมยของฟาดให้ อะไรอ่ะ เอ้าอยู่ๆก็มาขโมยของเฉยวุ่นวายละทุกคนไม่ปกติ โอ้มีใครจะซื้อของบ้างไหมครับทำไมลูกค้าไม่ซื้อของสักคนเลยอ่ะสวัสดีครับคุณลุงซื้อของได้นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเดินเหมือนหาเรื่องเลยอ่ะอ๋อซื้อของค่ะนี่คนดีนะ อ๋อหน้าตาทรงโจรแต่เป็นคนดีโอเคอ๋อ5ชิ้นนะครับสักครู่ครับคุณลุง3โอ้มีใครเกาะเอาแป๊บนึงร้านวุ่นวายมากลุงลุงคิดเงินเองก่อนได้ไหมครับโอ้คนวุ่นวายทุกคนมีใครทำอะไรไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นทำอะไรแป๊บนึงลูกค้าครับตรงนี้นอนไม่นอนอะไรตรงนี้จะบ้าอย่านอนครับลงไปครับ แปลกเลยอ๋อลุงครับลุงครับกำลังรออยู่เนี่ยทุกคนบอกแล้วคนที่หน้าตาไม่ดีแต่ว่านิสัยดีนะ เอาล่ะมีของทั้งหมด4ชิ้นนะครับอันนี้เหล้า2ขนม2โอ้โคตรแปลกเลย ยินดีต้อนรับครับคุณป้าครับโอเคมีของกิน3ชิ้นนะคะรู้สึกว่าจะมีคนประพฤติอะไรไม่ดีในร้านเราด้วยสักครู่ครับสักครู่ครับไม่มีพนักงานคนอื่นมาช่วยแล้วเหรอ เออรอบๆรอบๆเห็นค่ะเห็นแล้วมันมีคนมาตีลังกา backflip อยู่หลังร้าน นี่เราวิ่งเร็วได้แค่นี้เหรอเนี่ย ลูกค้าครับไม่ใช่ที่ free running นะครับถีบกำแพงใหญ่เลยไม่ใช่ที่ฝึกไปไป ออกไปโอ้โฮพนักงานพาร์ตไทม์ได้เงินเดือนเท่าไรเนี่ยทำขนาดเนี้ยโอ้โฮเสื้อม่วงเฟี้ยวสุดๆมาแล้วครับมาแล้วครับทั้งหมด6ชิ้นนะครับคิดเงินให้ครับตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วค่ะลูกค้าไม่น่าจะวุ่นวายมากเนาะแปลกเลยอะลูกค้าเลยอะ เรียบร้อยครับ6ชิ้นครับ1,000 บาทขอบคุณที่อุดหนุนครับ มาคุณลุงซื้ออะไร ลุงซื้อทั้งหมด3ชิ้นแบมือด้วยไม่ต้องบ่นรู้ว่าช้าทำงานคนเดียวเนี่ยบ่นมากสวัสดีครับคุณป้า โอ้มีทั้งหมด5ชิ้นนะคะ เราก็จะคิดเงินต่อไปอันนี้ทิชชู่ และนี่อะไรไอติมทานให้อร่อยนะครับมาครับคุณพี่สุด คนสวย3ชิ้นนะคะขอบคุณครับวิ่งไปไหนโอ้โฮลูกค้าทุกคนเห็นนั่นไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปิดเครื่องสแกนให้ดู ยืนทำอะไรครับเนี่ยตอนนี้ฉันกำลังตั้งใจทำสมาธิสมาธิที่หน้าออกไปครับอืม โอ๊ย ลูกค้า อ้าว นอนเฉย ไปครับ ออกไปครับ ออกไป ออกไป ร้านเสียหายหมด อื้อฮือ ไม่ได้เลยพวกนี้ เปิดเครื่องสแกนกันค่ะ น่าจะไม่มีอะไรผิดปกติแล้วนะ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ 15 นาทีในโลกจริงก็โหดร้ายอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าทำไมใส่ถังคลุมหัวอย่างนั้นน่ะ ทุกคนว่าคนนั้นจะเป็นคนดีไหมคะ นั่นน่ะ มันหยิบแล้ว มันหยิบแล้ว จ่ายเงิน มันจ่ายเงิน น่ะ หน้าตาทรงโจรแต่พฤติกรรมดี ได้ค่ะ ได้ แต่ไอ้พวกแต่งตัวปกติเนี่ยโคตรไม่น่าไว้ใจเลย หยุดเอาถังคลุมหัวกันได้ไหม ขอสแกนแป๊บนะครับ โอ้ มีคนเต้นบีบอยอยู่หลังร้านค่ะ 1 คน ไหนอีก ไหนอีก ฮะ เฮ้ย ทำไมคิดเงินช้ามาเร็วๆ โอ้โฮ ของเกลื่อน โยนของขนาดนี้ก็คิดเงินเองเถอะป่ะ เดี๋ยวๆๆ โอ้ คุณพี่ถังคลุมหัวรีบเอาออกร้านไปดีกว่า ภาพลักษณ์ดูแย่มาก นี่ครับ เดินทางกลับบ้านปลอดสารพิษนะครับ ทุกคนตอนนี้มันมีคนเต้นบีบอยอยู่ค่ะ หน้าร้านเราต้องไปไล่แล้ว ลูกค้าครับ ตรงนี้เต้นบีบอยไม่ได้นะครับ บีบอย กลับไปบีบอยที่บ้านนะ โอ้โฮ หมุนใหญ่ โอ้ สนุกจังเว้ย สนุกที่หน้า กลับไปค่ะ กลับไป นี่ เหลือใครอีกอะ โอ้โฮ ลูกค้าก่อความวุ่นวายเพียบ 3 คนค่ะ เกิดอะไรขึ้นอะ อ้าว มีคนเข้าไปนอนหลับในร้านเรา อะไรเนี่ย โอ้โฮ สูบบุหรี่อีก ลูกค้าครับ ตรงนี้สูบบุหรี่ไม่ได้นะครับ ออกไป หาเรื่อง เราจะเป็นพนักงานดีเด่นค่ะ อันนี้คืออะไรอะ ทำเราแล้วก็ล่ออะไรไม่รู้แหละ แต่ฟาด เอาฟาดผิดคน โทษครับ คนนี้ไม่ได้ทำอะไรค่ะ คนนี้รอจ่ายเงิน แต่ท่าทางมันลับๆล่อๆ ฟาดผิดไปนิดนึง โทษนิดน่ะ ขอโทษนะนาย เนี่ยมันมีคนยืน ไม่ใช่ มีคนนอนหลับอยู่หลังร้านเราค่ะ ต้องไปหาตัวมันก่อน ลูกค้ารอสักครู่นะครับ โอ้โฮ เงินก็ต้องคิด นักเลงก็ต้องกำจัด อ้าว ไอ้นี่ยืนกิน แอบกินของในร้าน กินอะไรอะ กินครีมนวดจะบ้า พัง อะ พัง พัง รถตู้พัง ทำไม 15 นาทีมันโคตรวุ่นวายเลยอะ นี่มันเกมอะไร โอ้ ขอโทษ ขอโทษ ฉันขับเพลินไปหน่อย เพลินที่หน้าป้ากลับไป โอ้ โอ๊ย เอารถมาชนร้าน อะไรเนี่ย ร้านนี้อะไร ฟาดทุกคนละ ไม่สนละ คนดี คนไม่ดี โทษนะครับ ตอนนี้ผมมีความเครียดสูง <chuckles> ไม่เปิดแล้วค่ะ โรงร้าน ไม่ทำแล้ว คิดเงิน นี่ ไปกำจัดพวกนักเลงหลังร้านดีกว่า กองกันเพียบเลย ลูกค้าครับ ผมเห็นนะครับ โอ้โฮ พ่นสีสเปรย์ พ่นสีสเปรย์ กลับไปพ่นที่บ้าน ลุงนี่ก็เหมือนกันมานอนอะไรตรงนี้ ออกไปจ้า ออกไป เหลืออีก 1 คนนะคะ คนก่อเรื่อง อื้อฮือ ก่อเรื่อง <chuckles> ตอนนี้ร้านเรากำลังจะพังแล้วค่ะ ทุกคน ทุกคน โคตรวุ่นวายเลยจะบอกให้ ดีนะไม่เล่นแบบ 60 นาทีอะ ตอนนี้มีใครก่อความประพฤติไม่ดีบ้าง เจ๊คนนี้หรือเปล่า อ้าว แอบกิน ยืนกินแล้วก็เฉย ไป มันไม่ใช่แค่ขโมยของนะคะ มันยืนเปิดตู้เย็นกินเลยอะ โคตรแปลก ตอนนี้ร้านพังแล้วครับ โอเค มาลุงคิดเงิน ไปไปไปซื้อครีมนวดไปกกผมใช่ไหม ผมหงอกนะเนี่ย ขอบคุณครับ ตอนนี้เริ่มจะกลายเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่ก้าวร้าวเหมือนกับนีน่าแล้วก็ผู้จัดการแล้วค่ะ แป๊บนึงนะป้า คิดตังค์ให้ มานี่ ชาเขียว อะ ช็อกโกแลตเรียบร้อย ใครอีกเนี่ย แปลกไปหมด อะ ใครมายืนกางแขนเรียกพระเจ้า แล้วอันนี้ คอมอะไรใน โอ้โห เข้ามาดูเว็บโป๊ในร้าน ไปออกไปครับ ครับครับคิดเงินครับ รีบคิดเงินจะโดนเมียด่าแล้ว โอเคครับ อ๋อซื้อยาย้อมผมมาให้เมียด้วย เมียหัวงอกใช่ไหมครับลุง ขอบคุณครับ เชิญครับ คนต่อไปครับ เดี๋ยวต้องไปกำจัดอันธพาลแล้วค่ะ คิดเงินไหมพี่ ถ้าไม่คิดเดี๋ยวฟาดนะ โอ้โอ้เอาไปเอาไป รีบเอาไปอย่าเพิ่งฟาดฉัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เคลียร์ลูกค้าหน้าบาร์เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใครเดินเข้ามาในหลังร้านเราเนี่ยทำอะไร ยินดีต้อนรับครับ เอ้า เนียน ไม่ ฉันเป็นพนักงานตัวจริง อันนี้สวมรอยนะคะ เป็น <laughs> คนเร่ร่อนมาสวมรอยเป็นพนักงาน สนุกมากมั้ง แล้วนี่อะไรเนี่ย มันนอนใน บ่อโอเด้ง โอ้ย จะบ้าตาย ทุกคนดูมันแช่น้ำในบ่อโอเด้งเรา อื้อหือ อื้อหือ สบายมากมั้ง ออกไป โอ้ ผมแค่ล้อเล่นครับ ต้องไปกำจัด คนไม่ดีละ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย ฉันกำลังเรียกพระเจ้าอยู่ ออกไปพระเจ้า พระเจ้าอยู่ที่หัวสิ ฟาดหัวแตกให้หมดเลย อยู่ไหนอีกอะ ใครก่อความวุ่นวายอะไร นั่น เรานั่นอะไร ยืน <laughs> มายืนฉีกขาแล้วก็นอนตรงถังขยะร้าน อีก2คนค่ะ ลุงครับตรงนี้อย่ามากางขา ฉันอยู่สบายของฉันตรงนี้ กลับไปสบายที่บ้านมาลุง ป้า ป้ามานอนตรงนี้ไม่ได้ ออกไป กลับบ้านไปอาบน้ำ เฮ้ย เรามาเล่นเบสบอลกันเถอะ มาเบสบอล เบสบอลหน้าร้าน มา จะเล่น อย่าไอ้หนุ่ม นี่ ฉันเป็นพนักงานมืออาชีพ เรากลับไปคิดเงินนะคะ มีลูกค้าอยู่1ท่านในร้านนะ ขอโทษที่มาสายครับ พอดีร้านวุ่นวายนิดหน่อยนะ นิดเดียวจริงๆครับ 3ชิ้นนะครับ โอเค อย่าลืมย้อมผมให้ดำครับนะครับ อันนี้ทรงโจรแต่ไม่ดีค่ะ ไม่ดี ปล้นเงิน นี่ ฟาดให้ เชิญครับ ยินดีต้อนรับครับ ลูกค้าดีๆก็ยังมีอยู่นะคะ ดู ยืนแอคด้วย โอเค คุณพี่หล่อมากครับ ช่วยซื้อเยอะกว่านี้ได้ไหมครับ ผมต้องการยอด เมื่อไหร่จะครบ 15 นาทีในโลกจริง คุณครับ คิดเงินไหมครับ คุณครับ ถ้าไม่คิดเงินจะตีหัวนะครับ จ่ายไหม จะเอ้า ไอเอาแล้วใครมาเล่น ยกเปียโนมาเล่นหน้าร้าน โอ้ 1วันพันเหตุการณ์ของแท้ มองโลกในแง่บวกไว้สิ บวกไป บวกคนเดียว เอ้า ตีคนนี้เป็นลูก เอ้า <laughs> คนนี้น่าจะเป็น คนที่ไม่ได้ก่อความวุ่นวายนะคะ แต่ว่าเราฟาดไปแล้ว ขอโทษครับ ขอโทษครับ ทำไมอ่ะ มาเล่นเปียโนอะไรให้ร้านเรา เอ้า ตายเลย โทษทีนะ ช่วงนี้พนักงานอารมณ์เดือดค่ะ โอ้ย ร้านสงบสักทีทุกคน คงไม่มีอะไร น่าจะมีแล้วล่ะค่ะ เดินอะไรตรงนั้นน่ะ คนนั้นคือใครอะ ยินดีต้อนรับครับ ไปเลือกซื้อของก่อนได้เลยนะครับ ใครวะเนี่ย ผีซาดาโกะ นกเพนกวิน เพนกวินมาร้านสะดวกซื้อ ซาดาโกะเข้าร้านไม่ได้นะครับ นี่ฉันเป็นผี แกไม่กลัวเลยเหรอ เพนกวิน เพนกวินเข้าร้านได้ไหมอะ ไม่อยากตีน้องอะ <chuckles> ไม่ตีน้องดีกว่าทุกคน ดูเดินดิ ยินดีต้อนรับครับเพนกวิน สงสัยร้านเราจะเปิดแอร์เย็นฉ่ำนะคะ น้องเพนกวินมาเลย โอเค ลูกค้ามา ยินดีต้อนรับครับ ชิงกันสักครู่ครับ รอค่ะ รอน้องเพนกวินเข้าร้านเรานะ การันตีว่าแอร์ร้านสะดวกซื้อเย็นฉ่ำ มาเพนกวินจะมาถึงยัง ยัง เราจะไม่ตีสัตว์ค่ะ ไม่ทารุณสัตว์นะ แต่ว่าฟาดลูกค้าทุกคนที่เป็นมนุษย์ สุดยอด นี่ไอ้ลุงนี่มา ลุงนี่มาแอบกินน้ำ ออกไปจ่ายตังค์ด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอามาเอาค้อนมา ไม่หนี มานี่ <laughs> ทั้งรถทั้งค้อน เอาเหอะ เจ๊งเหอะร้านเนี่ย จริงทุกคน นกเพนกวินมา ยินดีต้อนรับครับเพนกวิน เชิญเลือกซื้อของตามสบายครับ ไม่ค่ะ เราจะไม่ตีเพนกวิน ไม่ อย่าไปนอนในตู้ไอติม นี่มันเป็นที่ของเพนกวิน อ่ะ ป้า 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 กลับไปซื้อเหล้าที่บ้านปะ ดูเพนกวินจะไปไหนค่ะ ตามติดชีวิตดีกว่า ไม่ขายแล้วของ ลุงมานั่งหลับตรงนี้ ไปหลับที่บ้าน เพนกวินกำลังไปที่ตู้ เอาขโมยข้าวกล่องค่ะ เพนกวิน <laughs> คาบข้าวกล่องของเรา น่ารักเชียว โอเค เราจะปล่อยน้องไปนะคะ เลี้ยงเพนกวินด้วยความใจดี แต่ว่าตีลูกค้าทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี ตอนนี้ลูกค้าป่วนร้านเต็มไปหมดเลย ส่องกระจกมันน่าจะแอบดูเราจากที่ไกลๆ เอาไม่ใช่ มันยืนชูนิ้วกลางค่ะ ชูนิ้วกลาง หยาบคาย หยาบคายมาก แล้วอันนี้ใครล่ะเนี่ย ทำอะไรยืนปิ้ง โอ้ มันใครวะเนี่ย โคตรแปลก อย่าไปกลัวค่ะ แรงเราคม โอ้ ขอโทษครับ ผมทักคนผิด ไอ้กล้ามเนื้อ ไอ้กล้ามเนื้อ แล้วนี่มายืนผัดอะไรหน้าร้าน มันเหม็นค่ะ ส่งกลิ่นค่ะ ออกไป ไม่ขายของอะค่ะ ไล่ตีลูกค้าดีกว่า มา มันกว่าเยอะ โคตรแปลก โจร ไม่ต้องมาโจเอาลูกค้าปกติโดนลูกหลง ขอโทษครับ ขอโทษครับ กลับไปรักษาหัวด้วยนะ ฟาดผิดคน แล้วป้านี่มาขโมยต้น <laughs> โอ๊ย ขโมยต้นไม้หน้าร้านนี่นะ จะหมดเวลา ป้าออกไป ไม่คิดแล้วค่ะเงิน ไล่ตีลูกค้านี่แหละ ที่สุด มันกว่า ไหน ใครอีก ใครจะมาเล่นอะไรอีก เพนกวินไปยัง เพนกวินไปแล้วนะคะ โอ้ย แล้วก็จบวันของการเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่อยู่ในเมือง วุ่นวายนิดหน่อย manager กลับมาแล้วค่ะ โอ้ โทษทีนะ วันนี้คงจะเป็นงานหนักน่าดูเลยสินะ นะครับ โคตรหนักเลย ทั้งรถชน ทั้งคนทุบ จะบ้า ฉันคิดว่านายคงจะเจอกับลูกค้าที่ก่อความรำคาญสร้างปัญหาให้ร้านแล้วใช่ไหม มันเป็นเรื่องปกติเลยนะที่นายจะเห็นแล้วขัดตาขัดใจแล้วรู้สึกว่าพฤติกรรมเขาไม่เหมาะสม ดังนั้นฉันก็เลยอนุญาตให้นายฟาดเขาได้อย่างเต็มที่ไงล่ะ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะ โอ้โห ยิ้มไม่ต้องมายิ้มจ้า เอาล่ะ อย่างนั้นก็ฝากร้านต่อไปด้วยนะ ตอนนี้ฉันจะไปพักร้อน ไม่ใช่ ฉันหมายถึงฉันจะออกไปทริปปรึกษาเรื่องธุรกิจกับฝ่ายอื่นๆหน่อยนะ ดังนั้นร้านนี้ฉันขอฝากหน้าที่ไว้กับนายสักประมาณเดือนนึง หรืออาจจะมากกว่านั้นได้ไหม โอ้ เข้าใจแล้วค่ะ ทำไมไม่มีใครอยากทำ งั้นตอนนี้ฉันจะบรรจุนายเข้ามาเป็นพนักงานพาร์ทไทม์เต็มตัวของที่ร้านเราแล้ว ยินดีด้วยนะ อ๋อ ยินดี <laughs> ถือแฉลงแบบนี้แปลว่า นี่ค่ะ นี่ เป็นไงล่ะ โอ้ ร้านระเบิด สมควรค่ะ อันนี้คือฉากจบของเกมนี้เหรอ I am part time worker ผมคือพนักงานร้านสะดวกซื้อ ได้ครับ งั้นผมขอลาออกวันนี้เลย นี่ค่ะ อิปปะสึอย่าไปทน โอเคทุกคน สำหรับเกม I am part time worker ก็น่าจะจบลงแค่นี้แล้วนะ ฉากจบแบบ 15 นาที ไม่รู้ว่าแบบอื่นจะเหมือนกันไหม แต่ก็คงจะเหมือนกันนะคะ ก็คือ manager ก็อุ้มงาน แล้วก็ทิ้งให้พนักงานพาร์ทไทม์อย่างเรามารับผิดชอบหน้าที่อันใหญ่หลวง หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับเกม I am part time worker และการเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ครั้งแรกของช่อง Mewmon Zone ถ้าชอบฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจได้นะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลย ที่สำคัญเลยเนี่ย ฝากกด Subscribe ติดตามไว้เพื่อดูเกมอินดี้นอกกระแส เกมเนื้อเรื่องหรือว่าเกมอื่นๆที่น่าสนใจนะ รับรองว่าครบรสเลย แล้วถ้าใครมีเกมไหนสนุกๆแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าทั้งหมดที่เราเจอค่ะ ลูกค้าที่มาเล่นเว็บโป๊ลูกค้าที่มาบีบอยสารพัดอย่างเลย เอาล่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะ ไปละ บ๊ายบาย
And now I know my heart is a ghost town.